รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีวิทยาเขตราชบุรี เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เข้าเยี่ยมชมและรับฟังความก้าวหน้าของการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตราชบุรี โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไกรวุฒิเกียรติโกมล อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี กล่าวต้อนรับและรายงานถึงภาพรวมของการพัฒนาวิทยาเขต ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญเจริญสิรินวกุล หัวหน้าโครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตราชบุรี ได้กล่าวรายงานถึงรายละเอียดของแผนการดำเนินการพัฒนาในระยะที่หนึ่ง หลังจากที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนให้ดำเนินการก่อสร้างชุดอาคารเรียนและหอพักนักศึกษา ซึ่งปัจจุบันผลการดำเนินงานถือได้ว่าเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น จากนั้นนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงนโยบายของภาครัฐที่ให้การสนับสนุนในเรื่องงบประมาณ ซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาในพื้นที่ของมจธ.วิทยาเขตราชบุรี และประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับประโยชน์อย่างกว้างขวางจากการจ้างแรงงาน เพื่อทำการก่อสร้างอาคารเรียนต่างๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ นอกจากนี้การมีส่วนร่วมในการผลักดันของผู้นำชุมชนทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้านที่มีอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จึงทำให้สามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างสำเร็จลุล่วง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตราชบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านรางอาว ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยมหาวิทยาลัยมีแผนในการพัฒนาให้เป็นมหาวิทยาลัยวิจัย และมหาวิทยาลัยสีเขียวที่เน้นในการใช้เทคโนโลยี เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน เป็นมหาวิทยาลัยที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีการทำงานอย่างเป็นระบบ และใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีคุณค่าและมีประสิทธิภาพ โดยวัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตราชบุรี ก็เพื่อเป็นการกระจายโอกาสทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษา เพื่อเพิ่มอัตราการผลิตบัณฑิตในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสาขาที่ขาดแคลนทั้งในระดับปริญญาตรีและสูงกว่าปริญญาตรี เพื่อสร้างความสามารถของประเทศให้แข่งขันได้ในระดับนานาชาติ เพื่อเพิ่มความสามารถในด้านการวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างเอกชนกับสถานศึกษาในการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วนำไปสู่การใช้งานเชิงพาณิชย์ และสร้างธุรกิจอุตสาหกรรมที่มีผลดีต่อเศรษฐกิจ และรักษาสภาพแวดล้อม เพื่อเตรียมความพร้อมของภาคตะวันตกของประเทศไทย ในด้านการเพิ่มอัตรากำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การพัฒนาฝีมือแรงงาน และการพัฒนาเทคโนโลยี ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ เพื่อรองรับสถานการณ์ทางการค้าระหว่างประเทศ และเพื่อให้บริการทางด้านวิชาการแก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันตกและบริเวณใกล้เคียง